ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง ดวลเดือดส่งท้าย ปืนใหญ่ไทยถล่มคาสิโนและคาชายแดน ทัพไทยยึดคืนแล้วทุกพื้นที่ แนวหน้ารายงาน เสียงปืนเงียบลง งานนี้เราจะเชื่อเขมรได้หรือไม่ เล่ห์เหลี่ยมข้อตกลงหยุดยิง หรือนี่คือแผนพักยกของกัมพูชา เพื่อเสริมกำลังรอปะทะใหม่ในรอบที่สามเรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันครับ
แหม่ไม่เชื่อเลยนะคะว่าเขมรจะยอมหยุดยิงจริง
ถูกต้องครับ ขอเริ่มจากเมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด เวลาประมาณ สิบโมงห้าสิบ นาที แนวรบด้านจังหวัดสระแก้วและศรีสะเกษเสียงปืนใหญ่ดังสนั่น ใส่กันไม่ยั้งก่อนเส้นตายหยุดยิง เขมรเขายิงมา ฝ่ายเราก็สวนกลับแบบเต็มที่ เวลา สิบเอ็ดโมงสองนาที ทหารไทยเราสั่งยิงปืนใหญ่แบบหวังผลแม่นยำ เป้าหมายคืออาคารที่ชื่อว่าสงำรีสอร์ทแอนด์คาสิโนซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภออัลลองเวง จังหวัดอุดรมีชัยฝั่งกัมพูชา หรืออยู่ตรงข้ามด่านช่องสง่ำบ้านเราที่ศรีสะเกษอยู่ตรงข้ามอำเภอภูสิงห์แต่ประเด็นคือทำไมต้องยิง ข่าวกรองทางทหารเราระบุชัดเจนครับว่า มันถูกดัดแปลงเป็นที่ตั้งทางทหาร เขาเปลี่ยนสภาพจากสถานบันเทิงให้กลายเป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร คิดดูสิครับ ตึกคอนกรีตหนาๆบังเกอร์ชั้นดีเลยนะนั่น ทหารเขมรเขาเข้าไปใช้เป็นที่มั่น ใช้เก็บอาวุธ ใช้เป็นจุดซุ่มยิง ฝ่ายเราตรวจเจอ เลยต้องทุบให้เละก่อนจะมีการหยุดยิงครับ
ผลเป็นไงบ้างคะ
คือตอนเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบ นาที อีกแค่ สามสิบ นาทีก่อนเที่ยงวัน ซึ่งเป็นเวลาเส้นตายหยุดยิง ทหารไทยระดมยิงชุดใหญ่ไฟกระพริบ ใส่เป้าหมายเดิมอีกรอบ คือสง่ำรีสอร์ท และแถมให้อีกที่ครับ คือคาสิโนนิมเฮง หรือในเครือลิมเฮงกรุ๊ป ในพื้นที่เดียวกัน ยิงส่งท้ายกันขนาดนี้กะไม่ให้เหลือซากไปใช้งานต่อได้เลยครับ แล้วถามว่าตึกพวกนี้มันพังเยอะไหม ตามรายงานบอกว่าเสียหายอย่างหนักคือเละเทะครับ โดนปืนใหญ่ถล่มใส่ขนาดนั้น วัตถุประสงค์คือทำลายเป้าหมายทางทหาร เพื่อตัดความได้เปรียบของเขา เพราะถ้าหยุดยิงแล้วเราจะยิงไม่ได้ เลยต้องรีบจัดการก่อน
แล้วคาสิโนเนี่ยมันอยู่ลึกเข้าไปในเขมรมากไหมคะ
ผมไปเช็คพิกัดมาให้แล้ว พิกัดนี้คือบ้านเจืองพนม อำเภออัลลองเวง ระยะทางจากด่านช่องสงำฝั่งไทยนะ แค่ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย เมตรเองครับ
แค่ สองร้อย เมตรเหรอคะ นั่นมันแค่ระยะเดินข้ามถนนปากซอยเองนะคะ
ใช่ครับ มันอยู่ประชิดรั้วชายแดนเลย นึกภาพนะ ทหารเรายืนอยู่ที่ด่าน มองไปก็เห็นตึกคาสิโนนี้ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า แล้วถ้าบนตึกนั้นมีทหารเขมรตั้งปืนกล หรือพลซุ่มยิงอยู่ เขาจะยิงทหารเราเมื่อไหร่ก็ได้ เหมือนเอาปืนมาจ่อหน้าผากเราชัดๆ การสร้างคาสิโนบังหน้าแบบนี้เป็นยุทธวิธีที่แสบสันมากครับ ใช้พลเรือนบังหน้า แต่ข้างในเป็นทหาร มันคือป้อมปราการดีๆนี่เองครับ และเรื่องต่อมาต้องบอกว่า มีทหารเราเจ็บจากการเหยียบทุ่นบึ้ม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงก่อนเที่ยง ทางเพจกองทัพบกทันกระแส และ Army Military Force เขาโพสต์ด่วนเลยครับ บอกว่าขอความจริงใจเรื่องนี้ ด่วนกว่าหยุดยิง
โห นี่รายที่สิบแล้วนะคะ
ใช่ครับ ทหารกล้าของเราไปเหยียบกับระเบิด เหตุเกิดในพื้นที่สัตตะโสม ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สอง แถวแถวอีสานใต้ แรงระเบิดทำให้ทหารเราบาดเจ็บสาหัสขาขาด นี่เป็นรายที่สิบแล้วนะครับ สงสารพี่ทหารจริงๆครับ แล้วระเบิดนี่มันมาจากไหน แน่นอนว่าต้องเป็นของเขมรของเก่าหรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอน ทางกองทัพเราระบุว่ามันคือความไม่จริงใจของเขมร สันนิษฐานว่าเป็นทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เพิ่งเอามาวางใหม่สดๆร้อนๆก่อนปะทะกัน หรือก่อนที่เขมรจะทิ้งฐานที่มั่นไป
ปากบอกจะหยุดยิงแต่ทหารเรายังโดนระเบิดอีกนะคะ
ใช่ครับ เขาใช้วิธีรบแบบกองโจรมาบั่นทอนกำลังใจเรา ไอเราก็ลูกผู้ชาย รบกันซึ่งหน้า แต่เขาเล่นฝังระเบิดไว้ในป่า หวังให้ทหารเราพิการ ไม่ว่าจะเอามาวางก่อนหรือหลัง เรื่องนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาดเลย แล้วพอถึงเส้นตายตอนเที่ยงวันเนี่ย เสียงปืนก็เงียบลงเลยครับ ทางกองทัพภาคที่หนึ่งยืนยันว่าแนวรบสระแก้วหยุดยิงแล้ว ตามข้อตกลง จี บี ซี หรือ General Border Committee ที่ไปเซ็นกันที่จันทบุรี
ข้อตกลงนี้มันมีอะไรบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับ อย่างแรกคือต้องหยุดยิงทันทีตั้งแต่เที่ยงวันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ห้ามใช้อาวุธทุกชนิด ห้ามยิงปืนใหญ่ ห้ามส่งโดรน ห้ามโจมตีทั้งทหารและชาวบ้าน ใครยิงก่อนถือว่าผิด ต่อมาคือต้องแช่แข็งกำลังพลครับ คือทหารใครอยู่ตรงไหนให้หยุดอยู่ตรงนั้น ห้ามลาดตระเวนข้ามถิ่น ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้สำคัญมาก ทั้งสองฝ่ายจะต้องคงกำลังทหารที่ประจำการอยู่ณปัจจุบัน โดยไม่มีการเคลื่อนย้ายเพิ่มเติม และจะไม่มีการเคลื่อนกำลังทหารใดๆ รวมถึงการลาดตระเวนไปยังตำแหน่งของอีกฝ่าย
อ่า
และอีกอย่างก็คือเรื่องเขตแดนครับ ให้ไปคุยกันในคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ข้อตกลงหยุดยิงนี้ไม่เกี่ยวกับการแบ่งดินแดน และให้รีบส่งคนไปสำรวจปักบันเขตแดนให้เสร็จ โดยเฉพาะจุดที่มีชาวบ้านอยู่ นัยสำคัญนี่ก็เหมือนจะเขียนไว้กันท่าไม่ให้ใครอ้างว่าฉันยึดตรงนี้ได้แล้วเป็นของฉัน แต่ในทางปฏิบัตินี่ถ้าใครครองพื้นที่คนนั้นก็ได้เปรียบอยู่ดี อีกเรื่องคืออนุญาตให้พลเรือนกลับบ้านครับ คือให้พลเรือนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบกลับไปยังบ้าน และประกอบอาชีพตามปกติในพื้นที่ภายในฝั่งของตนเอง โดยเร็ว แล้วก็ห้ามเติมทหาร ห้ามเสริมกำลัง คือห้ามเอารถถังมาเพิ่ม ห้ามเอาคนมาเพิ่ม แต่จะไว้ใจเขมรได้หรือเปล่า นี่ก็อีกเรื่องนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
อีกข้อก็คือห้ามยั่วยุ ห้ามสร้างป้อม ห้ามสร้างบังเกอร์เพิ่ม อันนี้ต้องย้ำฝั่งเขมรเลยนะครับ คาสิโนที่พังไปก็ต้องห้ามซ่อมให้เป็นป้อมปืน และห้ามทำร้ายพลเรือน ห้ามปล่อยข่าวปลอม ห้ามเผยแพร่ fake news ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องดูดีๆเลยครับ เขมรนี่อาจจะใช้ข้อนี้มาปิดปากสื่อไทย หรือเพจทหารเรา โดยหาว่าข้อมูลที่เราแฉความเลวร้ายของเขาเป็นข่าวปลอมไปอีก แล้วก็ต้องร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับ คือระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่เพิ่งวางดักทหารเราเนี่ย เขมรก็ต้องมาช่วยกันกู้ ทั้งสองฝ่ายยืนยันพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ การสะสม การผลิต และการทำลายทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคล และการทำลายทุ่นระเบิดดังกล่าว หรืออนุสัญญาออตาวา โดยทั้งสองฝ่ายจะร่วมกันผ่านคณะกรรมการประสานงานร่วม ด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมครับ
อ่า
นอกจากนี้ยังต้องมีการร่วมมือปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และอาชญากรรมข้ามชาติ อันนี้ก็ต้องจับตาเลยครับว่ากัมพูชาจะทำได้จริงแค่ไหน เพราะฐานทัพเขาก็คือตึกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ปราบพวกนี้ก็เหมือนตัดท่อน้ำเลี้ยงทหารเขมรเลย อีกข้อคือต้องมีการแลกเชลยครับ ไทยจะปล่อยทหารเขมร สิบแปด นายที่เรากักตัวได้กลับบ้าน แต่มีข้อแม้ว่าต้องหยุดยิงให้ครบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อน ซึ่งนี่คือไพ่ใบเด็ดในมือเราครับ ถ้าเขมรตุกติกก่อน สาม วันหรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเราก็ไม่ปล่อยตัวเชลย ส่วนข้อตกลงที่เหลือก็เป็นเรื่องกลไกการใช้ผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที การสื่อสารกันระหว่างนายพล และให้ทีมโฆษกคุยกันบ่อยๆ เพื่อกันความเข้าใจผิดครับ
อ่าแล้วที่บอกว่าให้ชาวบ้านกลับบ้านได้เนี่ยแต่ชาวบ้านที่บ้านหนองจานกับบ้านหนองย่าแก้วที่สระแก้วเขาก็ยังกังวลกันอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ชาวบ้านเขากลัวว่าในเมื่อทหารไทยอุตส่าห์ไล่พวกทหารเขมรกับคนที่บุกรุกออกไปแล้ว ถ้ามีข้อตกลงแบบนี้พวกนั้นจะกลับมาไหม คือรายละเอียดของข้อตกลงนี้เขาเขียนไว้ว่าอนุญาตให้พลเรือนกลับคืนสู่บ้านเรือน ภายในพื้นที่ของฝ่ายตนเอง ปัญหาคือเขมรเขาอ้างว่าบ้านหนองจานเป็นของเขามาตลอดครับ มันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อ่า
อย่างข้อตกลงที่บอกว่าทหารห้ามขยับทหารไทยก็ต้องยืนตรึงกำลังอยู่ที่เดิมเข้าไปไล่ใครไม่ได้ และเขมรก็อาจจะส่งคนที่อาจจะเป็นทหารปลอมตัวมา หรือชาวบ้านจัดตั้งเดินกลับเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานโดยอ้างข้อตกลงว่าฉันเป็นชาวบ้าน ฉันจะกลับบ้าน และถ้าทหารไทยไปขวาง เขาก็จะถ่ายคลิปไปฟ้องโลกว่าทหารไทยรังแกชาวบ้านละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไปอีก แล้วถ้าทหารไทยไม่ขวาง พวกเขาก็จะกลับมายึดพื้นที่เดิมสร้างบ้านสร้างชุมชนใหม่
โอ้โหทีนี้ไล่ยากกว่าเดิมอีกนะคะ
ถูกต้องครับเขมรใช้ชาวบ้านเดินนำหน้ามายึดที่ โดยที่ทหารเราทำอะไรไม่ได้ เพราะติดสัญญาหยุดยิงเนี่ยมันก็คือยุทธวิธีที่เรียกว่าสงครามสีเทาครับ ใช้พลเรือนรุกคืบแทนทหาร ชาวบ้านเราถึงต้องระวังตัวให้มาก และทหารเราต้องตาไวสุดๆ แยกให้ออกว่าใครชาวบ้านจริง ใครชาวบ้านปลอม นี่ก็เป็นสิ่งที่ไทยเราต้องเตรียมการให้พร้อมเลยครับ
น่าคิดนะคะการลงนามหยุดยิงครั้งนี้เนี่ยมันจะจบจริงหรือเป็นการเปิดทางให้มันเติมอาวุธแล้วรอปะทะรอบสาม
ผมว่าเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วครับ ภาพมันฟ้องครับ สภาพความเป็นจริงตอนนี้ มันคือความจำเป็นที่ทำให้เขาต้องหยุดทั้งนั้น อย่างคาสิโนเขมรก็พังยับเยินจากปืนใหญ่เราทำให้เขาอาจจะต้องหยุดเพื่อซ่อมแซมเพื่อขนอาวุธที่พังออกไป และกระสุนปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ทหารเขมรยิงใส่เราโครมๆมันก็มีวันหมดเขาต้องการเวลาขนกระสุนล็อตใหม่เข้ามาเติม และเขมรก็รู้ครับว่าถ้าสู้กันยาวๆทหารไทยเราเหนือกว่าทั้งอาวุธและกำลังใจก็เลยต้องขอพักด้วยการหยุดยิง
แบบนี้อีกไม่นานก็อาจจะมีรอบที่สามใช่ไหมคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ ประวัติศาสตร์มันมีให้เห็นมาตลอดเขมรจะหยุดแค่ช่วงที่เขาเพลี่ยงพล้ำพอเขาเติมกระสุนเต็มแอบวางระเบิดเพิ่มเสร็จเดี๋ยวก็จะหาเรื่องยิงเราใหม่ได้อีก อาจจะอ้างเรื่องชาวบ้านหรือเล่นตุกติกตามสไตล์เดิมเพื่อเปิดฉากสงครามรอบที่ สาม อีก เพราะฉะนั้นช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ทหารไทยเราไม่ได้พักหรอกครับ เราต้องเฝ้าระวังหนักกว่าเดิมเพราะศัตรูอาจจะมาในคราบความเงียบและชาวบ้าน สุดท้ายนี้ขอส่งกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายและสดุดีในความเสียสละของทหารกล้าทุกท่านกดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปสวัสดีครับ